สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบ รายการ Porto Portal 52 Super Series Sailing Week เป็นวันที่ 2
วันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 11:55 น.ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอโตพอร์โตเกาะมายอร์กาส่งร่วมการแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portal 52 Super Series Sailing Week เป็นวันที่ 2 ร่วมกับทีมวายุจากประเทศไทย การแข่งขันในวันนี้ต้องเลื่อนจากเวลาที่กำหนดออกไป 1 ชั่วโมง จากเวลา 13 นาฬิกาเป็น 14 นาฬิกา เนื่องจากสภาพลมที่แปรปรวนตั้งแต่ช่วงเช้า ตลอดการแข่งขันทั้งสองเรส ทีมวายุต้องเผชิญกับคลื่นและลมทะเลที่แปรปรวน เฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 8-14 นอต บวกกับต้องเผชิญกับแรงลมทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาพร้อมกันหลายระลอกทำให้ทีมวายุต้องแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอ ซึ่งจะแตกต่างจากคลื่นลมทะเลในประเทศไทย โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี strategist ของทีม ส่งใช้พระประสบการณ์และการฝึกฝน ตลอดระยะเวลาหลายปีในสนามแข่งขันกีฬาเรือใบ ทั้งในและต่างประเทศ ส่งได้ประกาศนียบัตรการบังคับเรือยอชต์หรือ Yacht Master จากประเทศอิตาลี และทักษะการเป็นนักบินทำให้ทรงอ่านเมฆชนิดต่างๆ ร่วมกับการมองคลื่นลมจากการเรียนเรือใบ ทักษะเหล่านี้ทำให้ทรงแก้ไขสถานการณ์บวกกับความร่วมมือร่วมใจของทุกคนในทีมทำให้วันนี้แม้ว่าการแข่งขันเรก1จะอยู่อันดับที่ 11 แต่ในเรก2ทีมวายุสามารถตีตื้นกลับมาอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง สรุปผลการแข่งขัน 2 วัน 4 เรก ทีมวายุจากประเทศไทยมีคะแนนรวมอยู่อันดับที่ 9 ของรายการ โดยวันนี้ภายหลังจบการแข่งขัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งร่วมประชุมวางแผนกับทีมวายุเพื่อปรับกลยุทธ์ การแข่งขันรายการนี้ยังต้องเก็บคะแนนอีก 3 วัน 6 เรก โดยสามารถติดตามการแข่งขันได้ทาง www.52superseries.com ได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการของลมทะเลในแต่ละวัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:08 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2567 ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสานพลังวิจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งการวิจัยไทยและเป็นเวทีนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่โดดเด่นให้นักวิจัยไทยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกันกระตุ้นให้เกิดการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้จริงและสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนสนใจศึกษาต่อและประกอบอาชีพด้านงานวิจัย โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแพลทินัมอวอร์ดแก่นักวิจัยเจ้าของผลงานที่ชนะการประกวด Thailand Research Expo 2024 Award พระราชทานรางวัลชนะเลิศแก่ทีมที่ชนะโครงการประลองยอดฝีมือเยาวชนดนตรีประจำปี 2567 และพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักวิจัยศักยภาพสูงวช ศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นวช เมธีวิจัยอาวุโสวช และพระราชทานรางวัลชนะเลิศแก่ทีมที่ชนะการประกวดวงดนตรีผสมผสานประกอบการแสดงวัฒนธรรมพื้นถิ่นไทยระดับอุดมศึกษาประจำปี 2567 จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดงานและทอดพระเนตรนิทรรศการอาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการผลงานวิศวกรสังคม กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่ง นิทรรศการ Research Festival จากหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงส่งเสริมและสนับสนุนให้การทำวิจัยและสร้างผลงานนวัตกรรมของไทยก้าวหน้ามีคุณภาพเกิดประโยชน์แก่สังคม ทั้งนี้การแก้ไขปัญหาหลายประการต้องอาศัยกระบวนการวิจัยที่ผ่านการศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดพิสูจน์แล้วว่าเชื่อถือได้ทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่เกิดผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ช่วยเพิ่มศักยภาพการพึ่งตนเองของประเทศสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนโดยปีนี้เป็นปีที่ 19 มีผลงานวิจัยและนวัตกรรมแสดงมากกว่า 900 ผลงานอาทิการรักษาคุณภาพทุเรียนแช่เยือกแข็งการศึกษาอักษรโบราณเพื่ออนุรักษ์และต่อยอดเป็นการเขียนลายถ่านชีวภาพดัดแปลงเพื่อจัดการซากวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตรการใช้ต้นไม้ลดฝุ่น PM 2.5 รูปแบบสวนภูมิทัศน์ในสังคมเมืองการเพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพผลงานวิจัยของนักเรียนนักศึกษาการแสดงโดรนแปลอักษรและ Research Lab หรือห้องเรียนรู้การวิจัยให้เยาวชนได้ฝึกทักษะที่จำเป็น เวลา 14:59 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 13 โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลงานศิลปกรรมหัวข้อความหลากหลายทางชีวภาพประกอบด้วยรางวัลช้างเผือกได้แก่ดินแดนแห่งชีวิตรางวัลชนะเลิศได้แก่ความหลากหลายภายใต้สภาวะที่ถูกครอบงำรางวัลคุณหญิงวรรณาได้แก่ Bond of Friendship ความผูกพันแห่งมิตรภาพและรางวัล CEO Award ได้แก่เสียงจากป่า 2024 จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 13 ในการนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์พระราชทานด้วยสีอะคริลิกชื่อหลากหลายพันธุกรรมประกอบด้วยสัตว์หลากชนิดเช่นค้างคาวสุกรและปู บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกตั้งแต่ปี 2554 เพื่อเฟ้นหาศิลปินไทยรุ่นใหม่ที่มีทักษะความสามารถด้านศิลปะอันโดดเด่นในการสร้างสรรค์ศิลปะแบบเหมือนจริงและศิลปะรูปลักษณ์ ยึดถือความเหมือนจริงเป็นแก่นสำคัญเพื่อให้ผลงานศิลปะนี้เป็นอีกแนวทางที่สำคัญในการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจด้านศิลปะร่วมสมัยให้ขยายไปสู่การรับรู้ของสังคมในวงกว้างโดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อความหลากหลายทางชีวภาพมีผู้ส่งผลงาน 241 คนมากกว่า 270 ผลงานและผ่านการคัดเลือก 50 ผลงานศิลปินที่เข้าร่วมแต่ละคนสร้างสรรค์ผลงานที่น่าสนใจในรูปแบบและแนวทางที่แตกต่างผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ 11 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายณห้องนิทรรศการชั้น 9 หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครและผลงานบางส่วนนำไปจัดแสดงอีกครั้งในงาน SX 2024 ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 6 ตุลาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดแพร่ ที่หอประชุมเทศบาลตำบลวังชิ้นอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,000 ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่และมอบให้แก่ราษฎรอำเภอวังชิ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและสร้างขวัญกำลังใจ โดยก่อนเริ่มพิธีองคมนตรีได้ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ซึ่งได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันการเตือนภัยการช่วยเหลือราษฎรที่เกิดจากภัยธรรมชาติเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรวมถึงเรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อย่างเหมาะสม จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 3 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอวังชิ้นพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบภัยให้ได้ทราบ จังหวัดแพร่ได้รับผลกระทบจากร่องลมมรสุมกำลังปานกลางแผ่ปกคลุมทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันที่ 21-28 สิงหาคม 2567 ประกอบกับมีแม่น้ำยมไหลผ่านและได้รับมวลน้ำจากอำเภอปงและเชียงม่วนจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นต้นแม่น้ำยมไหลผ่านอำเภอวังชิ้นทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนราษฎรมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 8 อำเภอ 41 ตำบล 204 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 17,750 ครัวเรือน 18 ชุมชนเสียชีวิต 2 คนมีพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างโดยอำเภอวังชิ้นได้รับผลกระทบ 4 ตำบล 17 หมู่บ้าน 1,649 ครัวเรือนซึ่งทางจังหวัดได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นปัจจุบันสถานการณ์น้ำกลับเข้าสู่ภาวะปกติเหลือเพียงพื้นที่ลุ่มต่ำบางส่วนที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินสิ่งของและพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่ผู้พิการเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระเป็นผู้เชิญเงินพระราชทานเพื่อใช้ในกิจการของสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการรวมถึงสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเวชภัณฑ์ทางการแพทย์และพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่รวม 526 คนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2567 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพรับซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องสานย่านลิเภาของผู้พิการที่พระราชทานวัสดุอุปกรณ์พร้อมครูมาฝึกสอนเพื่อส่งเสริมเป็นอาชีพโดยมูลนิธินำไปจัดจำหน่ายสร้างรายได้แก่ผู้พิการซึ่งผลงานของผู้พิการเป็นที่ยอมรับว่ามีความประณีตสวยงามทั้งยังช่วยสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปะหัตถกรรมไทยตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง